All Terrain นะครับลุยได้ทุกสภาพถนนเลย คล้ายๆกับ Wildtrak นะครับ Single Turbo 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตร สวัสดีครับ ผมเอิร์ธสายฟ้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ เดี๋ยวพามาดู 4 ประตูนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ ราคาตัวรถเนี่ย 964,000 ตัวนี้เดี๋ยวพามาดูว่าแต่งอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็มีสีพิเศษด้วยนะครับ คันนี้แต่งสีรอบคันเลยนะเป็นการ wrap สีเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นสีเหลืองแบบนี้ เดี๋ยวพาไปดูชุดแต่งทีละจุดเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นทรง Raptor FORD นะครับทำสีดำแบบนี้มาพร้อมกับไฟ LED นะครับ ที่เป็นไฟ full light แบบนี้นะครับ3จุดนะครับ สีส้มนะ ก็เป็นโทนดำๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดด้วยตัวไฟหน้าเนี่ยติดชุดครอบดำเข้าไปนะครับ เดิมทีของไฟของเขาเป็น LED อยู่แล้วนะครับ เป็นไฟสีขาวนะครับในรุ่นนี้นะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็นไฟอัจฉริยะนะครับ ตัวนี้เวลาที่เราเลี้ยวขวาติดขวานะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะติดฝั่งซ้ายหรือว่าเปิดปิดเองก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ทำการ wrap สีไปทั้งคันเลยเป็นสีเหลืองแบบนี้ ส่วนกันชนด้านหน้าของเขาจะคล้ายๆกับ Wildtrak นะครับ ตัวนี้จะคล้ายๆกับตัว H นะแบบนี้ แล้วก็ตัว สีเงินๆแบบนี้คือชายกันชนด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับด้านล่างที่เป็นห่วงลากจูงอีก 2 จุดเหมือนกับ Wildtrak เลยนะครับในราคา 964 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็การระบายอากาศยังเหมือนเดิมนะครับสำหรับกระจังหน้าของ Raptor นะครับ แล้วก็ดีไซน์นะครับ การ wrap ก็ตัดด้วย ดำด้านแบบนี้นะครับ พื้นเดิมเป็นสีเหลืองนะครับ wrap สติกเกอร์เข้าไป มาดูที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้ก็ทำเป็นลายสีดำเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆกับ Bumblebee เลยนะ แล้วก็มีการติดซุ้มล้อนะครับ เพิ่มเข้าไปเพื่อความสวยงามนะครับ มารองรับกับตัวล้อและยางนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนะครับ ก็แบ่งเป็น 2 ชิ้น ลูกค้าเปลี่ยนกันชนด้านหน้า เปลี่ยนใหม่เป็นของ Hamer เนี่ย ก็ถอดไปชิ้นเดียวก็ได้นะครับ มาดูตัวล้อกันนะครับ ตัวล้อตัวนี้เป็นยางนันกังนะครับ ก็จะเป็นของ AT All Terrain นะครับ ลุยได้ทุกสภาพถนนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กขอบอยู่ที่ 18 นิ้วเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยาง full size เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสเปคพื้นฐานนะครับ แล้วก็เป็นแม็กลายมาเวลคลิปดำแบบนี้เลยนะครับแล้วหล่อนะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็ใช้เป็นช่วงล่างเดิมนะครับ ปีกนกโช้คเดิมจากโรงงาน ตัวนี้ให้มาเป็นโช้ค monotube 2.0 ลิตรด้วยนะครับสำหรับตัวนี้คล้ายๆกับ Profender แต่งเลยนะตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเดิมทีจากโรงงานเท่อยู่แล้วนะครับ ให้ความนุ่มนะครับแล้วก็ปีกนกที่ใหญ่เนี่ยจะปรับองศาล้อได้ดียิ่งขึ้นนะครับอ่ะมาดูต่อที่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่าเป็นเทอร์โบ 1 ลูกนะครับ single turbo 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็เป็นครมด้วยสีตัวสีเทานะครับสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับเหมือน Wildtrak เลยนะครับหูกระจกข้างเป็นสีเทากราไฟต์แบบนี้ แล้วก็มีไฟ LED เป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้สำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ด้านข้างนะครับมีการแต่งอะไรกันบ้างก็มี wrap สติกเกอร์ไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีเบ้ามือกันรอยนะครับ เดิมทีของเขาเป็นสีเทานะแบบนี้เลย เป็น Smart Keyless Entry ด้วยนะครับ สัมผัสปลดล็อกกับล็อกนะ แล้วก็ตัวฟิล์มรอบคันเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวกันสาดแท้จาก Ford แล้วก็ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มสำหรับราวหลังคานะครับ บันไดข้างเดิมจากโรงงานเป็นแบบนี้นะครับ ลายเป็นสีดำล้วนนะ ก็มีลาย Heavy Tech เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ตัวกาบท้ายกันกระแทกก็ติดตั้งเพิ่มนะครับลูกค้าชอบในเรื่องของดีไซน์ที่มันเป็นตัดดำมากขึ้น ก็เลยแนะนำไปนะครับว่าเป็นกาบท้ายแบบนี้ลูกค้าชอบเลย เวลาติดตั้งมาปุ๊บถูกใจนะครับเวลาที่ใช้งานจริงๆอ่ะเวลาที่เราเปิดประตูปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันจะกระแทกก่อนนะครับนี่คือข้อดีของเขานะอ่ะมาต่อที่ด้านหลังนะครับมีแต่งอะไรกันบ้างนะครับสำหรับตัวขอบกระบะ liner ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวคำว่า Next Gen ตัวนี้ก็ติดสติกเกอร์ทับเข้าไปอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นสีดำแบบนี้นะก็เพิ่มมิตินะครับลวดลายมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับไม่ดูจืดเกินไปนะด้านท้ายนะครับเป็นไฟท้ายเดิมเป็นไฟ LED อยู่แล้วนะครับและก็ มีการครอบไฟท้ายเป็นสีดำแบบนี้นะครับเพื่อเพิ่มมิติเหมือนเดิมนะครับกาบท้าย FORD นะครับลูกค้าเอาสีดำมาตัดอีกแล้วนะแล้วก็เว้นโลโก้ Ford นะครับแล้วก็มีกล้องถอยจอดด้วยสำหรับรุ่นนี้นะครับก็แสดงผลที่หน้าจอขนาด 10 นิ้วด้านในนะครับแล้วก็มีโลโก้นูนคำว่า Ranger ด้วยนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้กันชนท้ายเดิมจากโรงงานเป็นแบบนี้ครับแล้วก็มีสีเทากาไฟที่เป็น 2 จุดแบบนี้มาให้มาพร้อมกับไฟ 2 ป้ายทะเบียนอีก 2 จุดนะครับตัวนี้นี่คือรุ่นสปอร์ตนั่นเองนะครับในราคา 964,000 นะครับไปดูด้านในกันสำหรับรุ่นนี้มีอะไรให้มากับโรงงานมาแล้วบ้างนะครับมาดูกัน ตัวนี้ได้มาเป็นเบาะหนังนะครับแบบสปอร์ตนั่นเองนะก็ดูลวดลายของเบาะหนังก็จะเป็นแบบนี้นะสีดำตัดได้ด้วยสีเทานะแล้วก็ตัวฟังก์ชันนะครับของเขาจะเป็นไฟหน้าแบบออโต้นะครับสามารถบวกลบหรี่แสงหน้าจอหน้าปัดได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะกลิ้งไฟหน้าขึ้นลงได้อยู่ที่ 4 ระดับนะครับตัวนี้ก็สามารถปรับได้ เป็นระบบ push start นะครับเหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction นะครับบนพวงมาลัยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ cruise control ล็อกความเร็วหรือระบบปรับหน้าจอต่างๆ ก็สามารถกดผ่านพวงมาลัย พวงเดียวได้เลยนะครับแล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าแบบ 100%นะครับสามารถหมุนได้เบามือนะครับแล้วก็เวลาที่ขับด้วยความเร็วเนี่ยเขาจะหน่วงให้เองนะครับอันนี้ป้องกันอันตรายนะอ่ะหน้าจอด้านในนะครับนี่คือหน้าจอขนาด 10 นิ้วจุด1นะครับ 10.1 นิ้วแบบ Sync 4A นะครับตัวนี้ก็สามารถรองรับการเชื่อมต่อแบบ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายได้เพียงแค่เชื่อมต่อผ่านบลูทูธเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นระบบสัมผัสทัชสกรีนนะครับด้านล่างก็จะเป็นระบบชาร์จแบบ wireless charge นะสามารถวางโทรศัพท์ปุ๊บชาร์จได้เลยนะครับในรุ่นที่รองรับนะแล้วก็ถ้าเกิดว่ารุ่นไหนที่ชอบใช้สายนะครับก็สามารถเสียบ Type C Type A ได้มีอีก 2 จุดนะครับตัวนี้ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์อย่างน้อยเนี่ย3เครื่องแล้วสำหรับตัวจุดนี้จุดเดียวนะครับแล้วก็โหมดการขับขี่มีให้นะครับสำหรับตัวสปอร์ตเนี่ยมีให้อยู่ที่ 4 โหมดนะครับก็สามารถปรับได้ว่าไม่ว่าจะเป็นโหมดลากพ่วงโหมดปกติประหยัดพลังงานหรือโหมดถนนลื่นนั่นเองนะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับอยู่ที่ 6 สปีด สามารถบวกลบตรงหัวเกียร์ได้นะครับเลือกเกียร์ได้เพราะเรามีโหมดตัว M นี่คือโหมดใหม่ manual นะครับสามารถปรับได้ ถ้าเกิดว่าใครซื้อออโต้เนี่ยได้ manual ไปด้วยนะครับแล้วก็ดีไซน์นะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆสำหรับรุ่นนี้รุ่นสปอร์ตนะครับในราคาที่ย่อมเยาด้วยนะอ่ะ ใครชอบนะครับฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย แล้วก็ใครสนใจนะครับอยากที่จะสอบถามโปรโมชั่นนะครับก็ inbox มาด้านล่างหรือโทร 0641451425 นะครับติดต่อเอิร์ธสายฟ้าโดยตรงได้เลยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ขอบคุณมากครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ